สวัสดีครับเพื่อนๆนักวิทยุสมัครเล่นและท่านผู้ชม Hotel Sierra One Alpha Bravo สถานีวิทยุสมัครเล่น ควบคุมข่ายพื้นที่กรุงเทพมหานคร ในนามสมาคมนักวิทยุอาสาสมัคร วี อาร์ เอ ภายใต้การกำกับดูแลของคณะกรรมการกิจการกระจายเสียงกิจการโทรทัศน์และกิจการโทรคมนาคมแห่งชาติ กลับมาพบกันอีกครั้งในช่วงเวลา สิบเจ็ดนาฬิกา เป็นช่วงเวลาที่มีสาระประโยชน์และทดสอบความพร้อมของนักวิทยุสมัครเล่นประจำวันพฤหัสบดีที่ สิบเก้า กันยายนพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ขณะนี้เป็นการถ่ายทอดสดจากสถานีราชพฤกษ์บริเวณตลิ่งชัน พร้อมกับความถี่ของนักวิทยุสมัครเล่นในความถี่ หนึ่งร้อยสี่สิบสี่จุดเก้าศูนย์ศูนย์ เมกะเฮิรตซ์ วันนี้ จะนำสาระน่ารู้ครับมาฝากอีกเช่นเคยซึ่งจะมาคุยกันในเรื่องของ ปัญหาสาธารณูปโภค กับเมืองหลวงใหญ่ ซึ่ง ปัญหานี้ครับค่อนข้างจะ เป็นปัญหาใหญ่เลยทีเดียวโดยเฉพาะด้านการจราจร เพราะว่าด้านการจราจรวันก่อนก็ได้พูดถึงปัญหาต่างๆครับ สิบข้อไปแล้วถึงปัญหาทางด้านการจราจร ซึ่งจะต้องขอความร่วมมือและก็ทุกคนทุกฝ่ายก็จะต้องร่วมกันเลยทีเดียวเพราะว่านี่ถือว่าเป็นปัญหาใหญ่ แล้ว สภาพการจราจรที่ติดขัดทวีความรุนแรงมากขึ้นทุกวันทุกวัน จน ทุกหน่วยงานนะครับไม่รู้จะทำอย่างไรตอนนี้หลังจากสภาพการจราจรที่มีปัญหาติดขัดคับข้างแล้ว จะต้องทั้งการจราจรและงานสาธารณูปโภคของกรุงเทพมหานครเนี่ย ซึ่งเป็นปัญหาค่อนข้างจะใหญ่และก็จะต้องการ การแก้ไขครับโดยเร่งด่วนที่สุดเลยทีเดียวเพราะว่าบทความนี้เขียนลงในนะครับหนังสือพิมพ์ยานยนต์เมื่อปีสามห้าด้วยซ้ำไป แต่ข้อมูลเนี่ยยังทันสมัยยังใช้การได้ดี แล้วก็ยิ่ง นานวันยิ่งทวีความ ปัญหาเนี่ยมากยิ่งขึ้นแล้วค่อนข้างจะแก้ไขด้วยความยากลำบากมากๆเพราะอะไรครับทุกวงการ เขาจะกล่าวขวัญกันเลยทีเดียวว่าปัญหาเนี้ยเป็นห่วงต่อสถานการณ์ต่างๆเหล่านี้ เพราะว่าทำให้หน่วยงานต่างๆเนี่ย มี ปัญหาค่อนข้างจะมากครับก็พยายามหน่วยงานของราชการครับเขายังพยายามจะระดมแล้วก็รวมตัวกันเพื่อจะคิดแก้ไขปัญหาของแต่ละหน่วยงานอย่างเช่นสมัยก่อนเนี่ย ก็จะต้องมีนะครับแล้วแต่ว่างบประมาณของหน่วยงานไหนเมื่อตกลงมา ถึงจะทำนะครับแล้วว่าทำเสร็จอ้าว กทมทำเสร็จถนนซ่อมเสร็จทำเรียบร้อยเอาประปามาขุดต่อพอประปาเสร็จเอาเดินไฟใต้ดินอีกต่ออีกไฟฟ้าประปาโทรศัพท์อีกครับเนี่ยงบประมาณได้ไม่ตรงกันสมัยก่อนนะ แต่สมัยนี้ ยังค่อยยังชั่วหน่อย ซึ่งมีการประชุมปรึกษาหารือกัน อย่างใกล้ชิด ซึ่งมีการวางผังและก็มีการวางแผนเพื่อให้งบประมาณเนี่ยนะครับตกลงมาอยู่ใกล้ๆกันและมีการประชุมกัน เพื่อที่จะวางแผนว่าเออโครงการนี้น่าจะต้องให้พร้อมกันเลยทีเดียวจะได้ไม่ต้อง ไอ้คนนั้นขุดขุดเสร็จกลบกลบเรียบร้อยเลยทุกอย่างเนี่ยรับมอบงานใหม่ไอ้หน่วยงานใหม่ก็มาขุดต่อ ขุดกันไปขุดกันมาอย่างเงี้ยครับไม่รู้จักเสร็จครับ ซึ่ง ไม่ว่าจะเป็นหน่วยงานทั้งราชการทั้ง รัฐวิสาหกิจของราชการก็ดี ไม่ว่าจะเป็นครับ ตำรวจกรุงเทพมหานคร ไฟฟ้า ประปาโทรศัพท์ ทุกอย่างเนี่ยครับเขาจะต้องมาประชุมกันแล้วก็วางแผนนี่ขนาดวางแผนแล้วแล้วประชุมกันแล้ว ก็ ยัง ขยับเขยื้อนเคลื่อนลำบากเหมือนกัน เพื่อที่จะลดปัญหาต่างๆเนี่ยนะครับที่ทำให้เกิดขึ้นมาแล้วก็เป็นอุปสรรคต่อการจราจรหรืองานสาธารณูปโภคต่างๆที่จะต้องตามมาเราลองมาดูก่อนนะครับว่า กว่าจะได้ เดินไฟฟ้ามา เป็นยังไงนะครับลองดูว่าเมื่อ เราเดินไฟฟ้าเนี่ยนะครับจะต้อง อันดับหนึ่งก่อนเลย จะต้องมีการสำรวจ สำรวจเสร็จ จะต้องมีการวางแผนมีเวนคืนอะไรต่ออะไรเนี่ยในบางส่วนนะครับอันนี้เป็น self support ของการไฟฟ้าฝ่ายผลิต ของ จะเป็นไฟฟ้านครหลวงไฟฟ้าภูมิภาคก็ดีพวกเนี้ย ก็จะต้องมีการปักเสา หลังจากถนนหนทางเสร็จเรียบร้อยแล้วจะต้องมีการปักเสา ปักเสาเสร็จจะต้องเดินไฟ ทำอะไรทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยนะครับ มากเลยทีเดียวหลายส่วนเลย แล้วก็จะต้องมีการคำนวณ ออกมา ว่าจะต้องทำยังไงเนี่ยนะครับตามโครงการที่เขาเซตไว้เพราะว่างบประมาณของแต่ละหน่วยงานเนี่ยไม่ใช่น้อย กว่าจะออกมาได้แต่ละโครงการเนี่ยเขาจะคำนวณไว้เยอะทีเดียว จะเป็นสามปีบ้างห้าปีบ้างสิบปีนะครับอย่างไฟฟ้าที่เขาเดินอะไรต่างๆเนี่ยพอเดินเสร็จปั๊บ ตอนนี้ก็จะต้องมีประปาพอไฟฟ้าเดินก่อนเอาไฟฟ้าเดินนะครับติดตั้ง เป็น เสาไฟแล้วก็ต้องต้องมีสถานีย่อยในการจ่ายไฟต่างๆทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ย เรื่อยๆไป เมื่อทำเสร็จแล้วประปาก็ต้องทำมั่งเพราะว่าเขาต้องอยู่ทำพร้อมๆกันนะครับในเส้นทางก่อนที่จะ ทำอะไรที่มากกว่านี้ ประปาก็จะต้องขุดท่อวางครับสมัยก่อนเป็นท่อปูนเดี๋ยวนี้ดีหน่อยเป็นเพาะท่อ พี วี ซี พอวางเสร็จปั๊บเขาก็คำนวณแล้วนะครับว่า ทุกที่หลังจากที่ประชุมว่าเออโซนนี้จุดนี้เนี่ยนะ น่าจะ น่าจะมีประชากรมาอยู่ประมาณสักหมื่นครอบครัว ยกตัวอย่างสักหมื่นครอบครัวในโซนนี้ เขาก็ทำกันเลยทีเดียวไฟฟ้าเขาก็คำนวณเขาเหมือนกัน ว่าจะต้องให้มีไฟผ่านเท่าไหร่เท่าไหร่ออกมากี่ เค วี บ้างอะไรบ้างนะครับแล้วก็มาแปลงให้เป็นของ ไฟฟ้านครหลวงเพื่อที่จะเดินกี่สายสามเส้น สองเส้นสามเส้นก็แล้วแต่ปริมาณกันต่อมาก็เป็นประปาพอเดินเสร็จก็มีโทรศัพท์โทรศัพท์ก็ต้องมีชุมสายหนึ่งจำเป็นที่จะต้องมีเอาสักหมื่น หมื่นหลังหมื่นหลังเนี่ยอย่างน้อยเนี่ยนะครับโทรศัพท์ก็จะต้องคำนวณแล้วว่าจะต้องมีเท่าไหร่ ถ้าเกิดบ้านใหญ่หรือเป็นองค์กรหน่วยงานใหญ่ก็จะต้องมีมากขึ้นเขาก็ต้องเพิ่มขึ้นไป อาจจะเป็น เตรียมไว้สัก สามหมื่นนะครับสามหมื่นเลขหมายอะไรนี้สมมุตินะ ส่วนกรุงเทพมหานครก็จะต้องมีการวางแผนตัด ถนนต่างๆนะครับจะต้องมีติดไฟฟ้าสาธารณะ แค่นั้นยังไม่พอ ก็ยังจะต้อง นะครับดำเนินการเกี่ยวกับเรื่อง ท่อระบายน้ำต่างๆทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยจะต้องวางกันให้เรียบร้อยหมดเลยทีเดียวทำกันเป็นโครงการแล้วกว่าจะแล้วเสร็จเนี่ยมันไม่ใช่ ใช้เวลาแป๊บๆนะครับต้องใช้เวลานานพอสมควรเพราะว่าจะต้อง หลีกเลี่ยงด้านการจราจรที่ติดขัดบางที กลางวันก็ทำไม่ได้ชั่วโมงเร่งด่วนก็ทำไม่ได้ วันหยุดนักขัตฤกษ์ต่างๆก็จะต้องปิดจะต้องซ่อมกันโอ้โหเนี่ยทุลักทุเลครับกว่าจะได้ครบหมด ไหนจะ ประปาไหนจะไฟฟ้าใต้ดิน บางที อาจจะมีโครงการเส้นทางที่ผ่านก็คือโครงการรถไฟฟ้า ทั้งบนดินและใต้ดินอันนี้แหละครับก็เป็น อุปสรรคปัญหาต่อด้านการจราจรและก็สาธารณูปโภคต่างๆเนี่ย ค่อนข้างจะมาก แล้วกว่าจะแล้วเสร็จเนี่ยนะครับตามโครงการเนี่ยมันไม่ใช่ง่ายๆครับอย่างของรถไฟฟ้า โครงการเท่าไหร่กว่าจะได้บางบางจุดนู่นหกศูนย์นู่น บางคนเห็นแล้วแล้วครับขึ้นตอม่อแล้วนึกว่าจะได้ นั่งรถไฟฟ้าปรากฏว่าเสียชีวิตไปก่อนครับยังไม่ทันเห็นอะไรเลยได้แค่ตอม่ออันนี้ก็มี ไม่ใช่น้อยๆเหมือนกัน ซึ่งแต่ละโครงการเนี่ย ที่หน่วยราชการเขาเซตทุกสิ่งทุกอย่างไว้หมดแล้วเนี่ย ล่วงหน้าสามปีห้าปีสิบปี ซึ่งระยะโครงการเนี่ยมันไม่ใช่น้อยงบประมาณก็ไม่ใช่น้อย ใช่ไหมครับพอเรารู้แล้วว่า ปัญหาอย่างนี้มี งานสาธารณูปโภคทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยเขาวิเคราะห์กันไว้เรียบร้อยหมดเลยครบหมดเลยทีเดียว ตอนนี้แหละครับมันก็จะ เริ่ม ความเจริญเข้าไป ตอนนี้หลังจากถนนเข้าไปแล้ว สมัยก่อนก็ยังเป็นที่ราบทุ่งโล่งสองข้างทาง ยังมีบ้านเรือนประชาชนน้อย เมื่อมีบ้านเรือนประชาชนน้อยเนี่ย มันจะมีอะไรบ้างนะครับ มันน้อยสิ ตอนนี้ก็นายทุนนี่ครับนายทุนก็เริ่มแล้วเล็งเห็นแล้วเรื่องผลประโยชน์ต่างๆ เขาก็วางแผนโครงการของเขาต่างๆเลยครับ ไม่ว่าจะเป็น หมู่บ้านจัดสรรก็ดี ทั้งหมู่บ้านจัดสรรก็ผุดขึ้นมาเลยครับเป็นดอกเห็ดหมดเลยทีเดียว นอกจากหมู่บ้านจัดสรรแล้ว ก็ในหมู่บ้านจัดสรรเนี่ยสมมตินะครับหมู่บ้านจัดสรรเนี่ยแต่ละโครงการโครงการหนึ่งมีประมาณสัก สามร้อยยูนิตถึงห้าร้อยยูนิตอ่าไม่รวมแฟลต รวมไม่รวมแฟลตเอื้ออาทรที่เขาจะผุดขึ้นมาเหมือนกัน อันนี้แหละครับ มันก็จะเริ่ม เริ่มบานปลายแล้ว ซึ่งจะต้องยิ่งมีมากๆเท่าไหร่ สองข้างทางที่ว่างยังเยอะเลยครับเขาก็กว้านซื้อกันสิเขาก็วางแผนซื้อกันแล้วก็คิดโครงการนู้นคิดโครงการนี้ใหญ่โตมโหฬารเลยทีเดียว เมื่อแต่ละโครงการมาเฉพาะหมู่บ้านจัดสรรก็พอได้นะครับความเจริญเข้ามาอีกมาหมู่บ้านจัดสรรขึ้นอัตรานี้แหละ นะครับ ทางด้านศูนย์การค้าครับใหญ่ๆขึ้นแล้วตึกรามบ้านช่องเริ่มแล้วครับเริ่มผุดแล้วตึกตึกละตึกตึกละฟ้าอาจจะมีเริ่มผุดขึ้นมาความเจริญเข้ามานี่ ในเมื่อมีหมู่บ้านจัดสรรเยอะ ศูนย์การค้าก็จะต้องมีตามมา เมื่อศูนย์การค้าตามมาครับ ทุกสิ่งทุกอย่างก็จะต้องตามมาเป็นลูกโซ่เขาก็จะอ้างว่าเพื่อความเจริญของชุมชนก็จะขึ้นมาศูนย์การค้าต่างๆดีไม่ดีชานเมืองสักนิดนึงอาจจะมีสนามกอล์ฟก็ได้ หรืออาจจะมีอะไรครับสถานอะไรต่อมิอะไรเนี่ยตามมาเนี่ยอีก มากมายเลยทีเดียว ตอนนี้เมื่อพวกนี้ ตามมามากๆครับ ก็จะต้องรู้ว่า อะไรที่จะตามมา ใช่ไหมครับมันจะต้องมีอะไรที่จะต้องตามมาเนี่ยมันต้องขึ้นเนี่ยเมื่อความเจริญนะครับ ร้านอาหารก็จะต้องขึ้น เมื่อร้านอาหารก็ขึ้นอีก บ้านเรือนสองฝั่งขึ้นอีก ทาวน์เฮาส์ บ้านจัดสรร อาจจะมีสนามไดกอล์ฟเออสนามไดกอล์ฟก็เบาหน่อยถ้าสนามกอล์ฟก็ เยอะหน่อยตอนนี้ขึ้นเยอะ ตอนนี้มันก็จะมี ปัญหาตามมาพอสมควรอีกครับว่า หลังจาก เข้ามาอยู่กันเต็มแล้วเนี่ย จะมีอะไรตามมาถนนชักเริ่มแคบแล้วสิ ใช่ไหมครับไหนจะต้องมีไฟฟ้าส่องสว่างสาธารณะ ไฟฟ้าต่างๆเครื่องสาธารณูปโภคต่างๆเนี่ยอำนวยความสะดวกต่างๆเนี่ยก็จะต้อง มีตามมามากยิ่งขึ้น เอาเอาง่ายๆนะครับเอาง่ายๆ แถว ราชพฤกษ์เอาง่ายๆแถวราชพฤกษ์ก็มีครับว่า ปัญหาต่างๆซึ่งปัญหาเหล่านี้เดี๋ยวเราจะมาคุยกันช่วงสอง ตอนนี้ก็ดูรูปคร่าวๆก่อนนะครับว่าเออ มี สมัยก่อนเมื่อปี เมื่อสมัยก่อนสร้างใหม่ๆครับ มีถนนกว้างใหญ่พอสมควรนานๆจะรถจะเจอสักคันหนึ่ง นานๆรถเจอสักคันหนึ่งครับไม่ค่อยเท่าไหร่เพราะว่ายังไม่เป็นที่นิยมมันยังเป็น ที่เพิ่งตัดถนนเสร็จ โครงการต่างๆยังไม่ผุดขึ้นมาเพราะว่า นายทุนทั้งหลายเพิ่งคิดเพิ่งวางแผน แล้วช่วงนั้นแบงก์ก็คงยังไม่ปล่อยสินเชื่ออะไรต่างๆปัญหาต่างๆครับมันก็มีมาก ก็ยังยังไม่มีอะไร ฝนตกน้ำก็ไหลลง สองข้างถนนครับเป็นคูคลอง ก็ไหลระบายไปได้ทุกสิ่งทุกอย่าง ซึ่งสามารถระบายน้ำยกเว้นปีห้าสี่ น้ำ มาก็มาตามคูคลองนั่นแหละครับมาเลยทีเดียวท่วมถนนเลยต้องอาศัยเรือกัน อันเนี้ย ก็เป็นอุปสรรคปัญหาเมื่อตอนนู้นแต่พอความเจริญเข้ามาครับ จะเริ่มสร้างปัญหาแล้วเดี๋ยวเราจะมาคุยให้ฟังครับว่า ปัญหาที่หลังจากความเจริญเข้ามาเนี่ย มันเป็นอย่างไรเมื่อเป็นอย่างไรแล้วจะแก้ไขได้อย่างไร จะมีใครเป็นผู้แก้ไข เดี๋ยวเราก็ต้องมา รู้กันนะครับมาคุยกันด้วยว่าเออถ้ามันเป็นแบบนี้แล้ว จะมี ผู้ที่จะแก้ไขได้ไหมแล้วจะแก้ไขได้อย่างไรคิดว่า คงจะลำบากสักนิดนึง รอ รอสักครู่ ซึ่งปัญหาเหล่านี้ครับเป็นปัญหาที่ขบคิดกันมานานมาก ตั้งแต่ปีสามห้าครับจนปัจจุบัน ขณะนี้ก็ยัง ก็ยังเป็นสภาพเดิมๆแล้วครับครับตอนนี้เราก็ต้องมาคุยกันต่อครับว่า จะมี นายทุนหรือนักลงทุนสักกี่รายครับ ที่จะนำผลของการ โครงการต่างๆที่ทางราชการเนี่ยทุกหน่วยทุกฝ่ายเนี่ยครับที่เขาวิเคราะห์กันออกมาแล้วของภาครัฐเนี่ย ว่าที่เขาวางแผนแล้วโครงการสามปีนี้ สาธารณูปโภคต่างๆจะรองรับ ทาง นะครับชีวิตความเป็นอยู่ของพี่น้องประชาชนได้มากขนาดไหนสามปีห้าปีหรือสิบปี มีไหม จะมีสักกี่ราย คิดว่าน้อยมากครับ ที่ภาคนักธุรกิจ จะนำ แผนการลงทุนต่างๆหรือแผนการดำเนินการต่างๆเนี่ยครับของทางราชการที่มีแผนไว้เอา ข้อมูลเหล่านี้ครับมาผนวก กับ แผนการลงทุนของตัวเองที่จะไปกว้านซื้อที่ดินเพื่อทำสถานประกอบการต่างๆหรือจะทำบ้านจัดสรร จะทำอะไรก็แล้วแต่เนี่ย จะมีหรือมาก หรือไม่นะครับมากน้อยเพียงไรอันนี้ก็ต้อง เท่าที่ผ่านมานะครับจากประสบการณ์หรือได้เห็นแล้วเนี่ย ดูแล้วเนี่ยเกือบจะเป็นศูนย์เลยทีเดียวครับมาวิเคราะห์ เพราะอะไร เพราะว่า พอเขารู้ปั๊บเขากว้านซื้อที่เขาได้ราคาถูกแล้ว เมื่อได้ราคาถูก พอเริ่มขึ้น หน่วยราชการเริ่มขึ้นฉันก็ขึ้นบ้างพอเสร็จก็ทยอยขึ้น ทยอยขึ้นไม่ขึ้นที่เดียว ขึ้นกันคนนู้นขึ้นคนนี้ขึ้นขึ้นเป็นดอกดอกเห็ดกันไปหมดเลยทีเดียวครับ ซึ่ง มันไม่สอดคล้องกับ ปัญหาของอที่ทางราชการเขาเตรียมไว้เขาเตรียมไว้ยกตัวอย่างหมื่น สำหรับหมื่นครอบครัว แต่ของจริงไม่ต่ำกว่าสามสี่หรือห้าหมื่นนะครับตั้งกี่เท่าตัว เมื่อตั้งกี่เท่าตัวเนี่ยนะครับปัญหาต่างๆมันก็จะ เพิ่มขึ้นมา อย่างเช่น นักลงทุนทำไปแล้วมีบ้านจัดสรร สักกี่ร้อยแห่งใช่ไหมครับเอาไม่ปลองเอาแค่สี่สี่สิบห้าสิบแห่งเนี่ยในถนนเดียวเนี่ย แล้วแห่งละกี่ยูนิต แห่งยกยูนิตครับกี่หลังกี่โซนออกมาแล้ว ทุกบ้านถ้ามาอยู่ทางนี้ ก็จะต้องมีรถยนต์ต้องมียานพาหนะแน่นอน อันนี้เฉพาะบ้านจัดสรรนะยังไม่รวมอย่างอื่นอลองอันนี้แค่นี้ก่อน หลังจากนี้เสร็จแล้วมีรถยนต์ จะต้องใช้ไฟฟ้า เมื่อใช้ไฟฟ้าเพิ่มมาก ประปาก็ต้องมีไม่ใช่ใช้น้ำบาดาลนี่ครับต้องอยู่ในเมืองก็จะต้องใช้น้ำประปา โทรศัพท์อีกอ่ะ ต้องมีอีกมันไม่ใช่เฉพาะโทรศัพท์มือถืออย่างเดียวต้องมีโทรศัพท์บ้าน ก็มีปัญหาเหมือนกัน เมื่อมีปัญหาพวกนี้แหละครับ ฉะนั้น นี่เฉพาะแค่นี้ ส่วน ทางด้าน ศูนย์การค้าก็จะต้องขึ้นมาเมื่อศูนย์การค้าเริ่มทำขึ้นมา ไม่รู้ว่าในแง่นะครับการลงทุน ของนักธุรกิจเขาจะมองยังไง เขาจะต้องทำให้อยู่ใกล้สี่แยก อยู่ใกล้วงเวียนใกล้อะไรมากที่สุดแล้วครับเพราะว่ามีทางเข้าทางออกได้หลายทาง เมื่อเขาคิดอย่างนี้ ก็มีปัญหา กว่าจะเลี้ยวเข้า กว่าจะเข้ากว่าจะออกเมื่อเลี้ยวเข้าเข้าไปเต็มแล้ว เมื่อเข้าไปเต็มแล้วเข้าไม่ได้ รถมันก็เลื้อยออกมาข้างนอกนะครับสภาพการจราจรก็จะเริ่มติดขัดคับข้างอันนี้อันหนึ่งแล้ว ไหนจะออกมาอีกไหนจะอะไรต่างๆอีกเนี่ยก็มีปัญหานะครับมีปัญหาด้านการจราจร เพิ่มมากขึ้น ถนนใหญ่ จาก สี่เลน พอนานไปนานไป ไม่กี่ปีเท่านั้นครับโครงการต่างๆเริ่มเต็มโครงการนี้เริ่มเต็มโครงการนู้นเริ่มเต็มอะไรเต็มต่างๆเนี่ย ตอนนี้แหละครับ มันจะมีงานเข้าแล้วว่า เอ๊ะ สภาพการจราจรติดขัดคับข้างค่อนข้างจะติดสูง ไหนจะศูนย์การค้าขึ้น ไหนจะมีร้านอาหารอีกอะไรอีกเนี่ยครับเยอะแยะไปหมดเลยทีเดียว ปัญหาอื่นมันก็จะต้องตามมาเพราะว่ามีบ้านจัดสรรแล้วน้ำเนี่ยจะเอาไปทิ้งที่ไหน นะครับน้ำประปา ท่อกระจิตนิดเดียว ที่เดินไว้วางแผนไว้โครงการสิบปีนะครับอยู่ได้หมื่นหมื่นครัวเรือนยกตัวอย่างยกตัวอย่าง แต่อันนี้เพิ่มมาเป็น นะครับห้าหมื่นอย่างเงี้ยมันห้าเท่าเลยกับแผนที่ทางราชการเขาวางไว้ ถ้านายทุนเขาเอามาผนวกด้วยเนี่ยมันก็คงจะดี แต่คิดว่าไม่มีใครทำ มันก็เลยสร้างปัญหาว่าน้ำประปาเนี่ยก็จะต้องเริ่มขาดแคลน น้ำประปาก็ขาดแคลน ไฟฟ้านะครับก็จะต้องเริ่มมีปัญหา เมื่อไฟฟ้าก็เริ่มมีปัญหาเดี๋ยวดับบ่อยเดี๋ยวทริปเดี๋ยวหม้อแปลงไหม้อะไรต่างๆเนี่ยครับหลายชั่วโมงเลยกว่าจะได้กู้ขึ้นมาได้อันเนี้ยคือแผนเขาวางไว้หมดแต่ เราไปทำตามแผนก็เหลือแต่ไฟดับอีก น้ำประปาไม่ไหลไฟดับการจราจรติดขัดคับข้างแสนสาหัส จะติดมากเลยทีเดียวนะครับเนี่ย ปัญหาเหล่านี้ มันจะมันจะเริ่มตามมานะครับน้ำไม่ไหลอย่างนี้ไฟดับงี้โทรศัพท์เสียอีก นะครับแล้วถ้าเกิดสมมุติท่อระบายน้ำอุดตันอีกล่ะ ตอนนี้แหละครับ สิ่งน้ำที่ใช้แล้วเนี่ยนะครับเราไม่ต้องการ มันจะต้องระบายออกระบายออกที่ไหนครับ มันจะหาที่ระบายไม่ได้ท่อระบายน้ำเขาวางแผนไว้แล้วว่าสิบปีขนาดนี้ แต่ปริมาณการใช้ ของผู้ใช้ มากกว่านะครับแผนที่ทางราชการเขาวางไว้เนี่ย สิบประมาณห้าเท่าหรือสิบเท่าอย่างเงี้ย มันก็ต้องไม่พอทุกสิ่งทุกอย่างมันก็ต้องมีปัญหาตามมา เมื่อมีปัญหาตามมาล่ะครับ ใครล่ะครับจะเป็นผู้ที่ เสียผลประโยชน์ ใครจะต้องเป็นผู้ที่รับเคราะห์กรรม รับทุกข์ ซึ่ง ปัญหาต่างๆเนี่ยครับ แล้วใครจะต้องเป็นคนแก้ ถูกไหมครับเราจะโยนความรับผิดชอบเหรอให้หน่วยงานราชการ หน่วยราชการอย่างเดียวครับเขาก็วางแผนกันทุกอย่างเขาก็ตกลงกันมาแล้วทุกหน่วยงาน แต่ ปรากฏว่านักลงทุนนักธุรกิจ ไม่ได้นำแผนการของเขาเนี่ยมาวิเคราะห์ เอามาช่วยวิเคราะห์แล้วก็ช่วยดำเนินการตามนโยบายที่ทางราชการเขา วางไว้มันก็มีปัญหา นี่แหละครับแล้วก็พวกนี้ก็จะต้องมานั่งแก้แล้วไม่จะไปแก้ไหวอะครับ มันมากกว่าห้าเท่าถึงสิบเท่า มันก็แก้แล้วแก้อีกแก้จนเกษียณคนใหม่มาจนเกษียณนะครับบทความเนี้ย นะครับทางพิธีกรเอง เขียนลงนิสารไว้ประมาณปีสามห้า นี่ปีห้าหกเข้าไปแล้วครับทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ย มันก็อยู่อีหลอบเดิม มันไม่ได้มีการ แก้ไขให้ดีขึ้นเพราะอะไรตบมือข้างเดียวเนี่ยไม่ดังหรอก ฉะนั้น คนที่จะแก้ไขเนี่ย ต้องขอความร่วมมือครับพวกนายทุน ว่า พยายาม กระจายนะครับกระจายอะไรไหมครับความเจริญไปยังชานเมืองอีกสักนิดนึงหรืออะไรต่างๆหน่อยก็ยังดี อย่างศูนย์การค้าต่างๆครับที่ ค่อนข้างมีปัญหาในตัวรัชดาเหมือนกัน นะครับตั้งแต่นะครับพิธีกรทำโครงการพระดำริเรื่องปัญหาการจราจร ห่างจากสี่แยก ประมาณสัก ไม่เกินห้าสิบเมตรทางเข้าทางออกอยู่ตรงนั้นแหละครับแล้วบริเวณสี่แยกนั้นก็เป็นจุดวกกลับ ของรถที่จะกลับรถมาเมื่อกลับรถมาครับออกไอ้รถก็จะเข้าจะออกตรงประตูก็มีอีก แถมเจ้าประคุณเอ๋ยป้ายรถเมล์ครับอยู่ตรงนั้นอีกสะพานลอยมันก็เสียไปแล้วเหลือสองช่องทางกลับรถอีกหนึ่งช่องทางไอ้เข้าออกศูนย์การค้าอีกตกลงไม่ต้องทำอะไรกันเลยทีเดียว ปัญหามันก็จะหมักหมมมาเรื่อยหมักหมมมาเรื่อยครับยิ่งทวีความรุนแรงเพราะอะไร รถกรุงเทพมหานครขณะนี้ มีมากขึ้นเกินกว่า ครับถนนที่เขาวิเคราะห์แล้วเนี่ย ไม่รู้กี่เท่าต่อกี่เท่าแล้ว มันก็เลยเสร็จเลย ตอนนี้เราก็ต้องมาดูดิครับเนี่ยว่าถ้าเกิดเขา ทำอย่างนี้เนี่ย ผู้ที่เขา ได้ประโยชน์ มี อยู่ที่ไหน นะครับเอาวิ่ง วิ่งลูกนะครับเรื่องการจราจรไปได้เลย
รัฐบาล
ซึ่ง นะครับทั้งทั้งหมดเลยวิ่งได้เลยนะครับซึ่งปัญหาต่างๆเนี่ยครับอันนี้ยกตัวอย่างถนนราชพฤกษ์ช่วงนี้ นะครับเพิ่งถ่าย เมื่อตอนบ่ายนี้เอง นะครับตอนนี้ยังวิ่งเป็นสามเลนเห็นไหมครับวิ่งเป็นสามเลนต่างๆเมื่อวิ่งเป็นสามเลนตอนนี้จะไม่มีอะไรแต่ซีกขวาเห็นไหมครับเริ่มมีแนวก่อสร้าง จะขยายผิวการจราจรแล้วเมื่อขยายผิวการจราจรเดี๋ยวต่อมาคอยดูครับเตรียมได้เลยครับสบายใจได้ท่อประปา เดี๋ยวต้องเดินเมนประปามีเมนประปานะครับก็ถ่ายมาให้ดูกระลิดจิตเดียวนะครับประมาณสิบสองนิ้วเท่านั้นเองแต่ถ้าทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยเริ่มมากขึ้นไม่กี่ปีครับ เสร็จอีก แล้วสมัยก่อนน้ำท่วม เปิดไปเรื่อยๆได้เลยครับวนเลยน้ำท่วมเนี่ย เมื่อน้ำท่วมมันก็จะต้องไหลลงคูคลองเห็นไหมครับเนี่ยดูท่อประปานะครับเป็นท่อซีเมนต์แค่นี้เอง แต่อีกไม่นานครับไปดูแล้วครับไม่พอหรอกแค่นี้เพราะว่า หมู่บ้านจัดสรรผุดขึ้นเป็นดอกเห็ด แล้วคูดูท่อระบายน้ำนี่ขนาดนี้ ฝนยังไม่ตกเลยครับปริมมานิดเดียวใครมุดเข้าไปนี่แทบจะไม่มีอากาศหายใจแล้วถ้าฝนตกลงมาล่ะ อะไรจะเกิดขึ้น สภาพปัญหาเนี่ย ก็จะต้องเกิดขึ้นตามมา เนี่ยครับหญ้าบางทีก็รกเลยทีเดียว ฉะนั้นก็คงจะต้อง มีการร่วมมือกันทุกฝ่าย ทั้งด้านนะครับผู้ประกอบการด้านนายทุนผู้อยู่อาศัย หรือแม้แต่กระทั่งเจ้าหน้าที่ต่างๆก็คงจะต้องสอดส่องดูแลเรื่องสาธารณูปโภคต่างๆอันเนี้ยผักบุ้งเต็มเลยครับพอฝนตกมาตอนเนี้ยพอขยายไปปั๊บน้ำไม่รู้จะลงไหนไอ้ลงในบ่อผักบุ้งเนี่ยเมื่อลงบ่อผักบุ้งเนี่ย พอน้ำลงมากเข้ามากเข้า มันไปไหนไม่ได้ครับมันก็ต้องไหลเข้าบ้านคน นะครับเปิดไปอีกเดี๋ยวจะเห็นว่าต่างระดับบ้านคนจะเป็นอย่างไร ซึ่ง อันนี้ครับ ห่างจาก ข้างบ้านอันนี้เป็นเป็นภาพนะครับของบ้านที่อยู่อาศัยทางซีกซ้าย เสมอเลยนะครับ ห่างไปเกินอีกประมาณสามนิ้ว น้ำเข้าบ้านน้ำที่ไหลออกมา แล้วบ้านที่อยู่ติดกันด้านขวา นะครับที่เขาก่อสร้างเนี่ย มันสูงห่างกันประมาณสักเกือบเกือบสองเมตร พอน้ำลงมาครับไอ้บ้านหลังเล็กเนี่ยไปก่อนทุกทีไปสัมภาษณ์มาวันนี้ปรากฏว่า ถ้าฝนตก หรือ หนักๆนิดเนี่ยครับก็เรียบร้อยเลยแล้วที่เห็นหัวมุมอาคารนั่นนะครับเป็นคลองนะ เป็นคลอง ผักตบชวาเต็มไปหมดเลยทีเดียวเปิดไปอีกครับ ที่จะมองตรงไป ปรากฏว่าที่กรุงเทพมหานครมีปัญหาส่วนหนึ่ง คือคูคลอง ปรากฏว่า มีผู้ลุกล้ำ นะครับเข้าไป อยู่บน คูคลองเหล่านั้นนะครับคล่อมมั่ง มีเสาบ้านปักบ้างอะไรบ้างลอกก็ลอกไม่ได้ ผักตบก็เต็มบางทีก็ขยะก็แทนที่จะไปทิ้งนู่นก็ทิ้งลงพื้นก็มี ก็เลยสร้างปัญหาครับนี่เป็นตัวอย่างยกตัวอย่างตัวอย่างหนึ่งเท่านั้นเองว่า ปัญหาเนี่ยมันก็จะเกิดขึ้นทับถมทวี แล้วยังไม่ได้วางเลยนะครับเนี่ย หลังจากทำถนนเดียวก็จะต้องทำท่อระบายน้ำอีกท่อระบายน้ำเนี่ยอย่างมากก็ ใช้ประมาณเมตรหนึ่งนะครับเป็นท่อปูนวาง ขนาดคลองทั้งคลองกว้างประมาณสามเมตร น้ำลึกประมาณสักเมตรกว่าๆเกือบสองเมตร ฝนตกทีมยังท่วมเลยและไอ้ท่อระบายน้ำเนี่ย ประมาณหนึ่งเมตรเนี่ยมันจะเอาอยู่ครับมันเอาไม่อยู่หรอกยังไงก็ต้องท่วม เดี๋ยวก็จะต้องมีงบประมาณใหม่ลงมาอีกแล้วก็ขุดไปขุดมาขุดมาขุดไปทั้งปีทั้งชาติครับ ไม่รู้จักจบจากสิ้น เพราะ การวางแผนของผู้ประกอบการกับทางราชการเนี่ยไม่ได้สอดคล้องกันอันนี้ ซึ่งเป็นปัญหาที่ เหมือนกับเป็น อะไรล่ะครับเป็นห่วงโซ่อะขยับไปเรื่อยครับหมุนไปเรื่อยเลยเนี่ยไม่มีทางสิ้นสุดหรอก ถ้าตราบใด ครับจะมีกฎหมาย หรือจะมีระเบียบต่างๆเนี่ย ที่วางไว้อย่างรัดกุมแล้วก็แผนให้สอดคล้องกัน เพื่อไม่ให้ เกิดปัญหาต่างๆนะครับอันเนี้ย เราจะ ประสบปัญหางี้ตลอดแหละครับกรุงเทพ ที่ได้อะไรครับได้รางวัล สามสี่ ปีซ้อนเนี่ยครับน่าอยู่เลยเนี่ยอันเนี้ย ก็ ต่อไปอีกไม่กี่ปีครับคงจะเสร็จเหมือนกัน เพราะว่าหลังจากนั้นแล้วเนี่ย ผู้ที่พักอาศัยเนี่ยครับจะทำอย่างไรครับ สรุปง่ายๆนะครับว่า นายทุน หรือ เจ้าของหมู่บ้านจัดสรรต่างๆนะครับจะไปเสวยสุข อย่างแน่นอนแล้วไปเสวยสุขนานแล้วนะครับถึงน้ำจะท่วมปัญหาต่างๆไม่มีครับเขาไปนอนอยู่บนกองเงินกองทอง แต่ ผู้ที่อยู่อาศัยที่แท้จริง อย่างท่าน อย่างพวกเราทั้งหลายครับมีปัญญาได้แค่นี้ ต้องนอนก่ายหน้าผากครับรับกรรมตัวนี้ไปจนกระทั่งตายลูกหลานก็ต้องรับกรรมต่อไปลองพิจารณานะครับ ต้องช่วยกัน และก็ทุก หน่วยงานก็จะต้องช่วยกันดูแลถ้าทุกคนช่วยกันได้หมดขอบคุณครับเจ็ดสิบสามครับ